ญพันธุ์ครับเอาละครับเปลี่ยนบรรยากาศพาผู้ชมมาที่ทุกทิศวิถีกันบ้างครับวันนี้พาไปรู้จักอาหารโบราณเก่าแก่ของคนภาคเหนือครับตามไปดูชาวบ้านครับชาวตำบลบ้านเหล่าอยู่ที่อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับออกไปหาปูตามทุ่งนาครับปูที่ว่านี้ผู้ชมครับมีขนาดใหญ่กว่าปูทั่วไปถึง สองถึงสาม เท่านะครับ สองถึงสาม เท่าชาวบ้านบอกมาอย่างนี้ครับเมื่อได้ปูมาแล้วครับพลาดไม่ได้แน่นอนกับเมนูพื้นบ้านอ่องปูนาน่าสนใจมากครับติดตามครับกับคุณสมสารเอี่ยมศิลป์รออยู่ที่จังหวัดพะเยาครับ
นั่นไงลุงนั่นลองดูมีหนึ่งตัวไหม อย่างนี้โอ้ โอเค ตรงนี้ก็มีอีกตัวนะฮะนะ อ่าครับ คุณสัตว์คุณคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับเดี๋ยววันนี้ผมมาตามชาวบ้านนะครับเขาจะพาผมไปจับปูครับแต่ว่าปูที่เราจับวันนี้ไม่ใช่ปูนานะฮะเป็นปูจั่วตัวมันจะใหญ่กว่าเดี๋ยวตามผมไปดูเลยครับ ได้กี่ตัวแล้วเนี่ยลุงเราสองตัวข้างหน้าเดี๋ยวไปตรงไฟข้างหน้าเลยของลุงเนี่ย วันนี้ผมมีนัดกับลุงวุ่นชาวบ้านดงอินตาตำบลบ้านเหล่าอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา โดยลุงวุ่นจะพาผมไปหาวัตถุดิบอย่างหนึ่งภายในนาข้าวของแกครับ และวัตถุดิบที่ผมพูดถึงก็คือปูชนิดนี้นั่นเองครับ อันนี้ก็มันได้ทั้งไซทั้งปูทั้งปลาแล้วลุงเนาะ ขามันออก จากนั้นแกะกระดองออกแล้วจึงใช้ไม้แคะมันปูออกมาใส่ถ้วยไว้แบบนี้ครับ ใช้เครื่องปรุงมีเกลือน้ำตาลปี๊บซีอิ๊วขาวผสมกับมันปูให้เข้ากันก่อนจะตักเอากลับไปใส่กระดองอีกครั้งแล้วจึงนำไปย่างไฟอ่อนๆแบบนี้ครับ นี่นี่ ว่ามันแฟบเนาะมันแฟบนี่ คุณผู้ชมครับขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่มันเป็นขั้นตอนที่ต้อง เฝ้า
เท่า
พอสมควรเพราะว่า หลังจากชาวบ้านเขาเอามันเนี่ย
คนละหมอเดียว
ผสมอะไรเสร็จแล้วเอามาใส่ตัวกระดองเนี่ยตัวกระดองที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นที่มาของชื่ออ่องปูนะครับเพราะว่าคนที่นี่เขาเรียกว่าตัวเรียกกระดองเนี่ยว่าอ่อง
อ่อง
พอเราทำเอาเครื่องอะไรเสร็จเอามาใส่หยอดเนี่ย ก็เอามาย่าง ซึ่งการย่างเขาจะต้องใช้ไฟเบา ไฟเบาๆรอให้มันสุกค่อยๆแห้งแห้งมาเรื่อยพอพอมันเริ่มแห้งเนี่ย ไอ้อ่องที่เหลือเนี่ยเราก็ตักเติมฮะเติมแบบนี้ครับ เติมแบบนี้อ่าเติมไปเติมไป
อันนี้ถ้าเขาเนี่ยไฟแห้งมันถ้าไฟมันแห้งมันก็
เสร็จ เพราะว่า เพราะว่า
ก็อองมันจะ
ป้าพวงบอกว่าวิธีการที่เราทำให้เห็นนะวันนี้เป็นวิธีการทำอ่องปูแบบโบราณเลยนะ
ไหม้ จ้าแบบโบราณ
เป็นโบราณเลย ล้างอะไรไงครับ
เตรียมล่างเจ้าเอามาก็เอามาล่าง
อ่า
มาล่างล่างให้สะอาดเนาะ
ครับ
ล่างสะอาดแล้วเขาก็เอามา เอาแข่งมันออก
เอาก้ามเอาขาออก
ก้ามมันออกบิดก้ามมันออกบิดกิมมันออก
ครับ ครับ
บิดกิมเสร็จแล้วเขาก็เอามาล่าง
ล้างอีกทีหนึ่ง
สองน้ำ ตั้ง กิมบิดก้ามบิดกิมออกแล้วเขาก็เอามาล่างครับ
ครับ
ล่างแล้วเขาก็เอามาแกะ
แกะกระดองจากตัวมันออก
เออมาแกะกระดองออก
อ่า
กระดองออกวางแล้วก็เอาไม้เขาแค่แค่เอามันมันเนาะ
เอาแต่มันมันอย่างเดียว
เจ้าเอาแต่มันอย่างเดียว
ครับครับ
แค่แค่มันใส่ถ้วยใส่อย่างไว้
ครับ
แค่มันเรียบร้อยแล้วหมดเขาก็ เก็บไว้เนาะแล้วเสร็จแล้วก็เอา
อ่า
อ่องมันไปล่างเออ
เอาตัวกระดองอ๋อตัวอ่องหรือกระดองมันไปล้างอีกทีหนึ่ง
ตัวอ่องไปล่าง ล่างต่อล่างให้สะอาด
อ่า
ล่างเสร็จเขาก็มาขวบไว้มาคว่ำลงให้น้ำมันมันแห้ง
อ่า อ่า อ๋อให้น้ำมันแห้ง
เออ
ครับ
มันมัน อ่องมันแห้งก่อน
ครับ
เวลามันแห้งเสร็จเขาก็ เนี่ยก็เอา
มาปรุงเรามาปรุง
เอาเออเอาถ้วยเอาอย่างมาปรุง
เรามาปรุงไอ้ตัวนี้มีอะไรบ้างใส่อะไรบ้างอ่ะ
เออ มาปรุงเขาก็เอา น้ำตาลปี๊บมา
น้ำตาลปี๊บ
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
เกลือป่นเนี่ย
อ๋อครับ
ปรุงเขาก็ตีมันเข้ากันเจ้า
แล้วก็ตีให้เข้ากัน
นี่ตีเข้ากันเขาก็มาใช้อ่องนี่นี่
ก็เอาไอ้ที่น้ำมันที่ผสมแล้วเนี่ยมาตักใส่กระดอง
มันไม่ จากใส่กระดอง
ครับ ตักใส่กระดองแล้วก็เอาย่างไฟ
ย่างไฟ
ไฟนี่เราใช้ไฟแรงหรือไฟอ่อน
ไฟให้อ่อนไฟแรงมาได้ก็เดี๋ยวอ่องอ่องมันจะไหม้
อ๋อต้องใช้ไฟอ่อนๆให้มันแห้ง
ตั้งไฟอ่อนๆเย็นจะแห้งไปเลยๆอย่างเคี่ยวน้ำเนี่ย
แม่ใจ จะนิยมกินปูจั่วมากกว่าปูนาแล้วล่ะครับ
ถ้าเขาใช้ไฟแรงอ่องมันก็
ลองให้หมด ตัวอร่อย โมกหนักๆนะครับ อืม คุณผู้ชมครับอ่องปูวันนี้ของผมนะฮะ รสชาติของเขาเนี่ย จะมีหวานมีเค็มแล้วก็ มีรสขมนิดๆที่ถามว่าขมนิดๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ย เขามีการประยุกต์อ่องปูเนี่ยเขาจะใส่ไข่แล้วก็ก็ ทำให้สุกโดยการนึ่งแต่วันนี้ที่เรากินเนี่ยมันเป็นวิถีแบบโบราณเลยคือชาวบ้านเขาจะใช้ย่างไฟแล้วก็จะไม่ใส่ไข่ จะเป็นแต่ตัวมันปูกับผสมเครื่องเน้นๆ แต่ก็แปลกดีครับแต่อันนี้เป็นอาหารดั้งเดิมฮะที่หากินไม่ได้ง่าย
อ่าน้องเดิมแต่
นี่แหละครับของดีเมืองพะเยาครับ